Everybody is kung fu fighting. Your mind becomes fast as lightning.
ไม้แฮร์รี่พอตเตอร์ที่มีขนนกติดอยู่นิดนึง
วันนี้เรามาทำอะไรกันครับที่วัด
เรามาเป็นคนเกย์กัน ไม่เรามาเรามาถวายของเด็กแล้วก็ตอนนี้ผมหยิบไม้อันหนึงมาเล่น
อืม
เพราะผมไม่มีอะไรทำ
แล้วเด็กอยู่ที่ไหนเด็กๆกันรู้ไหม
เด็กๆเลย ไม่รู้เหมือนกันครับ ตอนที่ทำอ่ะทำตั้งนานหายไปภายในหนึ่งวิ นี่นี่คือดาบสตาร์วอร์งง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 ง
รู้สึกไงบ้างครับ
เหนื่อยแล้วก็ผมรู้สึกเหมือนมีคนเอาไปแล้วด้วย เออเมื่อกี้ตอนผมฟังดีๆตอนที่เขาเดินมาเขาบอกว่าได้กระเป๋าอีกแล้ว ผมฟังผมแบบ
เอาเราให้เขาทำไมอ่ะเราได้ยินแล้วอ่ะ
ผมไม่รู้ ผีหลอกวิญญาณ เอ้ย ห้องพยาโบ โจะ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 
Give it to me like.